เพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้น วันนี้เก่งก็อยู่ที่น้องเรียนนะคะ แล้วน้องเรียนของเก่งนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการผลัดใบ การผลัดใบของน้องเรียนนี่นะคะ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยค่ะ ซึ่งแตกต่างกันสิ้นเชิงนะคะ เพื่อนๆ เพราะเก่งเองอะค่ะ ก็เพิ่งจะมาสังเกตเห็นนะคะ ว่าทุเรียนนะคะแต่ละสายพันธุ์เนี่ยค่ะเขามีการเนี่ยผลัดใบเหมือนต้นไม้อะค่ะ ยืนต้นทั่วๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้ที่แบบว่าที่เป็นไม้ประดับที่เป็นต้นใหญ่ๆที่เป็นยืนต้นนั่นแหละค่ะเขาจะมีการทิ้งใบนะคะ แล้วทิ้งในที่นี้นะคะ ถ้าเป็นต้นแบบว่าบางสายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะเขาทิ้งแบบว่าทั้งต้นเลยนะ เห็นแล้วแบบเศร้ามากเศร้าจริงๆเลย อย่างน้องทุเรียนนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นน้องทุเรียนอายุได้ประมาณ3 ปีนะคะต้นนี้ค่ะเขาก็จะมีความชุ่มชื้นนะภายในอะค่ะ แล้วเขาก็แข็งแรงรากแข็งแรง แต่ว่ามันก็จะมีบางต้นนะคะ ที่เป็นน้องเรียนเหมือนกันนะคะเขาก็จะทิ้งใบอย่างต้นนู้นนะคะนู่นนะคะ น้องเรียนนะคะเขาก็ทิ้งใบนะแต่ว่าเขาก็มีการแทงยอดออกมาใหม่ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็น้องเรียนเหมือนกันนะคะเขาก็จะทิ้งใบเหมือนกัน แต่ว่าการทิ้งใบลักษณะการทิ้งใบของแต่ละต้นเนี่ยค่ะ มันก็คงขึ้นอยู่กับรากนะคะ เพราะว่ารากจะเดินดี แล้วก็รากเนี่ยค่ะเขาจะแข็งแรงเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไร การสังเคราะห์นะ ใบเนี่ยค่ะ ถ้าใบเนี่ยเขาได้สารอาหารเพียงพออย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาใบตัวนี้ค่ะ เพื่อที่จะรับแสงแดด แล้วก็นำพาสารอาหารจากอาหารทางดิน แล้วก็อาหารทางใบนะคะ แล้วก็ไปนำพาเลี้ยงกิ่ง แล้วก็เลี้ยงลำต้น ทีนี้เราจะมาดูลำต้นกันนะคะ เพื่อนๆลำต้นต้นนี้นะคะ นี่อวบมากเลย ลำต้นของต้นนี้นะคะ นี่เห็นไหม ลำต้นเขาเนี่ยค่ะ นี่นะ ลำต้นของน้องเรียนต้นนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าแขนเก่งนะ แล้วก็กิ่งเนี่ยค่ะ กิ่งก็เริ่มอ้วน เพราะว่าเราก็จะให้เขาอะค่ะนำพาสารอาหารนะคะ ไปเลี้ยงกิ่งนะคะ ให้กิ่งใหญ่ ถ้ากิ่งเขาใหญ่แล้วรับลูกได้ค่ะ เราก็ค่อยมาค่ะทำดอกให้เขานะ แต่ตอนนี้นะคะ เราก็ให้น้ำแล้วก็ให้อาหารนะคะ เลี้ยงไปก่อนนะคะ เลี้ยงอะไร เลี้ยงกิ่งพวกนี้ค่ะ ให้กิ่งเขาเนี่ย สมบูรณ์นะคะ ส่วนการแต่งเนี่ยเก่งยังไม่ได้แต่งกิ่งนะ เพราะว่าเก่งก็จะปล่อยให้ใบเนี่ยค่ะเขา ปรุงอาหารนะ แล้วก็ลำต้นพวกนี้ค่ะเขาก็จะเติบโตไปเรื่อยๆ เราก็มาหมั่นดูเนี่ยค่ะ กิ่งนะ อ่ะต้นนี้ค่ะเขาเรียกว่าทุเรียนหมอนทองอ่ะทีนี้มันก็จะมีสายพันธุ์อื่นด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ อย่างสายพันธุ์นี้ก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าลำต้นของเขาเนี่ยค่ะจะใหญ่นะ เนี่ยดูสิคะเพื่อนๆเขาทิ้งใบทีโอ้ยดูโอ้ยแม่เจ้าเขาทิ้งใบเก่งทำอินทรีย์นะคะเพื่อนๆไม่มีเคมีแม้แต่นิดเดียวเนี่ยค่ะเขาทิ้งใบโกนทั้งต้นเลยนะ ดูดิแทบจะโกนเลยนะอ่ะต้นนี้นะคะ เรียกว่าหมอนทองนะคะอ่ะอายุก็ประมาณ2 ขวบ2 ขวบครึ่งนะคะ แล้วมาดูลำต้นนะคะลำต้นนี่เขาจะอ้วนกว่าต้นเมื่อกี้อีกนะคะ นี่ลำต้น นี่คือลำต้นของน้องเรียนนะแล้วก็นี่คือกิ่งนะคะ อันนี้คือกิ่งของน้องเรียนเก่งก็ไม่อยากเข้าไปใกล้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเหยียบรากเขาเพราะว่ารากเขาลอย นี่คือกิ่งของเขานะคะ กิ่งนี่ก็เท่ากำปั้นเลยนะกำปั้นนะคะ แล้วก็ลำต้นนี่นะคะ เราก็ให้เขาอะค่ะ ค่อยๆเติบโตไป แล้วก็เดี๋ยวเก่งก็จะมาให้น้ำนะให้น้ำแล้วทีนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็มีสัญญาณนะบอกว่าเขาแทงยอดออกมา ถึงช่วงที่เขาทิ้งใบเนี่ย แต่เขาก็แทงยอดออกมานี่ไง เห็นไหมแทงยอดนะคะ แทงยอด แล้วก็เป็นฝักดาบอ่ะแทงยอดแล้วก็เป็นฝักดาบนะฝักดาบ แล้วก็ยังไม่เพสลาดนะเพสลาดก็คือใบกลาง ใบกลาง แต่ว่าเป็นใบที่ไม่อ่อนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งเกินไป แล้วก็ไม่เขียวเกินไปนะคะเขาเรียกเพสลาดแต่นี่ยังไม่เพนะ ยังอยู่แค่แทงยอดกับฝักดาบนี่ฝักดาบนะคะ หางปลาทู ระยะหางปลาทูนี่ค่ะนะคะอ่ะ ทีนี้แต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะมีสายพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า สายพันธุ์อีกหนึ่งสายพันธุ์ เรียกว่าสายพันธุ์เนี่ยกบสุวรรณกบสุวรรณตัวนี้ค่ะ เวลาเขาทิ้งใบเขาก็ทิ้งทั้งต้นเหมือนกัน นี่ต้นเงาะ ต้นเงาะก็แตกใบอ่อนออกมานะ แล้วก็แมงมืออะไรมันก็กิน อันนี้อ่ะต้นเงาะเรามีด้วยกันทั้งหมด8ต้นนะคะ เขาก็แตกยอดออกมา อ่ะนี่ นะคะเป็นส่วนผสมนะคะ เพื่อนๆนุ่นน้องหลังห่ออยู่นะคะ แล้วก็เก่งก็จะมาให้น้ำช่วงเย็น ต้นนี้นะคะ เรียกว่ากบสุวรรณนะคะ กบสุวรรณต้นนี้ค่ะ ใบเขาจะกลมป้อมเห็นไหมใบกลมป้อมนะ เวลาเขาทิ้งใบเขาทิ้งทั้งต้นเหมือนกันค่ะ เวลาเขาแทงยอดออกมาเนี่ยค่ะ ยอดเล็กๆนะใบเขาจะสั้นๆอ้วนๆกลมๆเป็นช่อเป็นพุ่มเป็นพุ่มอย่างเงี้ยค่ะ นี่ลำต้นเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ กบสุวรรณนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เก่งเป็นส่วนผสมนะแล้วเก่งก็รวบรวมเนี่ย ทุเรียนเบญจพรรณมาไว้ มี กบสุวรรณกบพิกุล แล้วก็มีหมูสันคิง แล้วก็มีพวงมณี แล้วก็ยังมีค่ะเขาเรียกว่าเป็นก้านยาวเนาะแล้วก็การทิ้งใบของเขาเนี่ยเขาก็จะทิ้งอ่ะ เขาจะทิ้งแต่ละต้นเนี่ยอย่างต้นเนี้ยก็ต้นกบสุวรรณเหมือนกันเนี่ยก็จะมีการแทงยอดนะเนี่ยแทงยอด อ่ะเก่งก็จะมาสังเกตแล้วก็เรียนรู้จากต้นจากภาคสนามจริงนะคะอ่ะ นี่น้องฝรั่งเก่งก็มาห่อไว้ละนะคะ เด็ดทิ้งบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าต้นเขาอยู่แค่นี้ เราก็มีการเด็ดทิ้ง แล้วในระหว่างที่เราห่อฝรั่งไปด้วย เราก็มาดูทุเรียนนะคะ ซึ่งแทงยอดออกมาใหม่ นี่ช่วงฤดูใบไม้ผลิโอ้โห นะแทงยอดออกมานี่ แทงยอดนะคะเพื่อนๆอ่ะ ทีนี้ค่ะ การให้น้ำเก่งก็จะให้ในส่วนของนี่เห็นไหม เก่งก็จะมาให้น้ำนะ เพราะว่าเก่งกลัวยอดพวกเนี้ยค่ะ เขาโดนแดดแล้วกลัวเขาจะไม่รอด แต่ว่ารอดเถอะแม่เจ้ารอดเถอะนะ นี่แทงยอดออกมานะคะ แทงยอดออกมาทิ้งใบซะ น่าใจหายน่าดูเลยอ๋อไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆอ่ะวันนี้เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นทฤษฎีอะค่ะ เก่งไม่ค่อยมีมากหรอกค่ะ แต่ว่าเก่งจะเน้นนะคะ ในส่วนของการที่เก่งอะค่ะปลูกแล้วรอดนะ แล้วก็เก่งก็เรียนรู้ไปส่วนอาหารนะคะ เก่งก็ให้อาหารทางใบ แล้วก็ให้ปุ๋ยหมักนะ แล้วก็วันนี้นะคะ กันแมลงอะไรอย่างนี้เก่งก็ให้อินทรีย์เหมือนกัน เพราะว่าเก่งจะฉีดนะคะเมทาบิวกับกัปตันนะคะ BT อ่ะแล้วก็ในส่วนของเชื้อรานะคะ เก่งก็จะป้องกันในเรื่องของไตโคเดอร์มานะคะอ่ะ BT นะคะ บวกกับเมทาบิวบวกกับน้ำหมักนะคะเขาเรียกว่าฮอร์โมน แล้วก็ผสมแล้วก็ฉีดกันทุก 7 วัน 7 วันอ่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะผ่านมาคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้เก่งด้วย และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ติดตามไว้กดไว้นะคะ แล้วก็มาดูความเติบโตอะค่ะ ในส่วนของผลไม้ว่าวันนี้ค่ะ ส่วนผสมผลไม้ของเก่งเนี่ยจะเติบโตไปในทิศทางใด ส่วนที่ออกผลผลิตเนี่ยก็มีนะคะฝรั่งนี่ออกตลอดทั้งปี ส้มนี่ส้มเขียวหวานนะคะ เริ่มจะแก่แล้วนะคะ นี่รอให้เขาแก่รอให้เขาสุก นี่คือส้มสายน้ำผึ้งออกมารอบนี้รอบที่2ที่3แหละได้กินตลอดนะคะ ส้มสายน้ำผึ้งนี่นะคะ ส้มสายน้ำผึ้งยังมีกระท้อนนะคะ กระท้อนก็ออกดอกอ่ะมะม่วงนะคะอ่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะคะ กดติดตามให้เก่งด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้เก่งสำหรับเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้น วันนี้เก่งก็ไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะผลไม้นะคะส่วนผสมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้แล้วดันคอมเมนต์ให้เก่งด้วยไปละค่ะสวัสดีค่ะ